สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆทุกท่านครับผม สวัสดีนะครับมือใหม่ครับ สวัสดีนะครับมืออาชีพด้วยครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผม สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับกับ Songchannel Truck and Fishing ครับผม <laughs> หลังจากที่ห่างหายไปนานครับ คลิปนี้ มานำเสนอเทคนิค วิธีแก้ไข อาการพัดลม แอร์เบา แอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ คือเวลาที่เราเปิดเปิดพัดลมแอร์แล้วจะมีเสียงดังมาก แต่ว่าลมจะออกตามท่อระบายนี่น้อยครับผม จะทำให้แอร์เราไม่ค่อยเย็นครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านอาจจะกำลังเจอ ประสบปัญหานี้อยู่ครับผมคือ เปิดแอร์แล้วมีแต่ลม มีแต่เสียงลม แต่ว่าลมออกน้อยครับผมมีแต่เสียงพัดลมแต่ว่าลมออกน้อยแล้วก็แอร์ไม่ค่อยเย็นครับ ทีนี้เรามา ดูวิธีแก้ไขกันเลยครับผม ตอนสาเหตุที่ลมออกน้อยนี่คือ แผ่นรองหรือว่าแผ่นไส้กรองไส้กรองแอร์พัดลมแอร์นี่จะมีขี้ฝุ่นไปเกาะ มีเศษฝุ่นไปเกาะทำให้ อากาศเข้าพัดลมน้อยครับผมแล้วก็ทำให้ลมออกมาน้อย แล้วมาแก้ไขไปพร้อมๆกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยครับผม เรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยครับ ทดลองว่าพัดลมเรา แรงหรือเบาครับผม อันนี้เปิดพัดลมนะครับ เปิดแอร์ เสียงพัดลมจะแรงมากเลยนะครับ แต่ว่าลมที่ออกจากท่อนี่จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันต่อเลยนะครับ ดับเครื่องก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวแรกเรามาเปิด นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของเปิดฝา กระจังหน้านะครับ กดดึงเลยครับ อันนี้เปิดฝากระจังหน้านะครับ เป็น ฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ เปิดฝากระโปรงเลยนะครับ นี่เป็น ที่ค้ำนะครับเหล็กค้ำ นี่นะครับ เป็นกรองฝุ่นหรือว่าไส้กรองแอร์นะครับผมกรองพัดลม รู้สึกว่าฝุ่นจะเยอะมากเลยนะครับ นี่จะอยู่ด้านใต้ ฝากระจังหน้านะครับ อันนี้ทำความสะอาดด้วยการซักหรือว่าล้างก็ได้ครับเอาน้ำฉีดๆครับ แล้วก็จะมีไส้อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านในนี้ครับผมดูกันชัดๆครับตัวนี้ครับ ดูตัวนี้ออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่คือฝุ่นนะครับ ตัวนี้เราทำความสะอาดด้วยการ ใช้ผ้าเช็ดก็ได้นะครับ เนี่ย ติดเต็มเลยนี่ครับ นี่ฝุ่นนะครับ การเคาะเคาะ เอาอย่างนี้ก็ได้หรือเอาผ้าเช็ดก็ได้นะครับ ง่ายๆผ้าเช็ดถ้ามีน้ำ ถ้ามีน้ำก็ใช้น้ำล้าง มีน้ำใช้น้ำล้างนะครับ ถ้าโอเคแล้วก็ อันนี้ฝุ่นจะหายไปแล้วนะครับ ค่อนข้างจะสะอาด ระดับหนึ่งนะครับ จะให้ดีก็ใช้น้ำล้างด้วยก็ได้นะครับผม แล้วก็เช็ดเช็ดแห้งๆนะครับแล้วก็ใส่เข้าที่เดิม ตัวนี้จะเป็นเดือยล็อกนะครับเรากด เอาด้านไหนก็ได้นะครับด้านนี้ขึ้นขึ้นบนก็ได้ด้านนี้ขึ้นบนก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็ที่เดิม นี่นะครับผม สำหรับแผ่นนี้เรา ผ้าเช็ดนะครับ ผ้าเช็ด หรือจะใช้แฟบล้างเลยก็ได้นะครับ ทำความสะอาด เบื้องต้นนะครับผม ธรรมชาติของเขาก็ทำมาเป็นสีนี้แหละครับ เป็นสีดำๆอย่างนี้แหละครับแต่ถ้าเราซักก็จะอาจจะ เกลี้ยงกว่านี้หน่อยนึงนะครับ ลงไปได้ไม่มีฝุ่นเกาะแล้วก็โอเคได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแผ่นกรองด้านนอกนะครับ เวลาเวลาเปิดจะเอาไส้ในแล้วก็ เปิดตรงนี้ขึ้นนะครับ ก็ดึงออกมาเลยครับ เอาที่เดิมครับ เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับแผ่นนี้ด้านนอกที่ถ้าเรา จะไปล้างไว้ซักก็ต้องอาจจะใช้เวลาในการรอแห้ง สักพักใหญ่ๆนะครับผม คือเราทำแบบรวบรัดคือง่ายๆ ด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับ เพื่อสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับผม คนที่มีเวลาน้อยแล้วก็ ไม่ต้องซักก็ได้ครับแค่เอามาเคาะๆหรือว่าใช้ลมเป่านะครับถ้ามีลมก็ใช้ลมเป่า ในที่นี้เราไม่มีลมนะครับคือ เปิดให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม งัดแล้วก็เปิดขึ้นนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็น กรองพัดลมตัวหลัก ที่ดูดลมเข้า ในเก๋งในในแอร์นะครับผม อยู่ด้านในรถนะครับ อันนี้จะเป็นกรองด้านนอกครับผม กรองฝุ่นด้านนอก เสร็จแล้วเราก็ เก็บเข้าที่เดิมนะครับ เก็บเข้าที่ล็อกครับ โอเคแน่นครับ เสร็จแล้วเราเราไปดู เสร็จแล้วแล้วเราเราขึ้นไปสตาร์ทเครื่องดูแล้วเปิดแอร์ดูนะครับว่าจะลมแรงไหมครับผมไปดูกันแล้วกันครับ นะครับ สตาร์ทเครื่องครับ เปิดแอร์ครับเปิดพัดลมนะครับ โอ้โห ภาพริ้วเลย <laughs> แรงมากครับ นี่ถึงขั้นหนาวเลยนะครับเนี่ยถ้าเปิดนานๆเนี่ย นี่เบอร์สี่นะครับ นี่ ยอดเลยครับ ลมออกดีมาก ก็โอเคครับผม หลังจากที่เราทำแล้วก็มาเปิดแอร์ดูก็ หลังจากที่เรา ทำความสะอาดแผ่นกรองแผ่นรอง ฝุ่นแอร์แล้วก็ ลมออกดีมากเลยครับ ลมเย็นมากเลยลมออกแรง ไม่ใช่มีแต่ลมเหมือนไม่ใช่มีแต่เสียงเหมือนที่เราเปิดสตาร์ทตอนแรกนะครับผม ตอนนี้ลมแรงมากเลยครับ ไปโดยเย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมในกรณีที่ว่าน้ำยาขาดหรือว่าแอร์รั่วนี่ก็ต้อง ปรึกษาช่างพบช่างนะครับผมแต่นี่เป็นกรณีที่ ลมออกน้อย คือมีฝุ่นไปเกาะที่แผ่นกรอง ของพัดลมแอร์นะครับ ทำให้แอร์พัดลมออกน้อยสำหรับแผ่นกรองที่เราดึงออกมานั้นก็ถ้ามีน้ำก็จะใช้น้ำล้างนะครับถ้ามีลมก็ใช้ลมเป่านะครับผมก็ก็ใช้ได้เหมือนกันครับหรือจะใช้ผ้าเช็ดก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับนักขับทุกๆท่านครับผมทั้งทั้งมือใหม่มือ อาชีพแล้วก็ ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ